บายดีนะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องบีเนาะสิพามาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ยามมันบ่ค่ำนะทุกคน ตอนนี้กำลังเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่บ่ได้บ่มีคลิปเอาลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะแล้วก็สิมาถ่ายเป็ดถ่ายไก่นี่แหละให้ทุกคนเบิ่งเอาไก่เฮาไก่ตัวอันเลี้ยงหลายๆนั่นแหละยังเท่านี้นี่แหละอืมตัวนี้ตัวบ่ใหม่อืม ให้บ่แม่มันเลี้ยงมันหมูเบิดนี่ไก่นี่ มันแม่มันแม่แม่หนึ่งหั่นใช่ใช่แหละแม่อีดาวหั่นนี่นี่มันเลี้ยงลูกแพรนี่อีดาวตัวนี้ค่ะ
นะจะค้างใส่แม่ตัวนี้ไปเงินชุ่มกันนะ
มันบ่ให้จับ
เออไปเงินชุ่มเขาฮะ กล้องไปนี่ งกขึ้นเออมันเขา
อ่ะ กุ๊ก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 เอาจะมาเหยียบลูกตัวเองมานี่ กุ๊ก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  เรียบร้อยเห็นว่าสิเก่งลูกมันเขาเองมันตัวนี้มันกำลังออกใหม่วันนี้เขาชุ่งสีใส่บาดเรียบร้อยเอาไปพังแล้วบ่ตัวขาตัวตายค่ะ
ยัง
โอ้ยสิเรื่องมันก็เน่ามันตกนะมันก็เลยว่ามันขาตัวตายอืมไก่นี่เป็ดกำลังเบาะใหม่เอาออกมาปงมาเมื่อเช้านี่นี่ปงมาเมื่อเช้านี่หกโตตอนปงเขาไปถ่ายให้เบิ่งหั่นเด้
เอาเป็ดเขาบริเบิดสบอนะ
หือมันเขาบ่เบิดมันบ่เข้าเขาก็เลิกไปแล้วยังเอามาเข้าถ้ามันมีน้ำเกลือเขาก็เอาห้ำแล้วมาก้อยแห้งๆให้มันกินลองให้ซีให้มันลองกินเบิ่ง
ปล่อยเรื่องไรวะ
โอ้โหขอใช้น้ำลายโพดโอ้ยไก่มันก็ลงคือเก่าเป็ดเฮาเองนะทุกคนอ๋อสิบสี่โตมันหักมันบ่ออกมาบ่พร้อมกันเพราะว่าเป็ดมันลายแม่มันเอามาผสมกันเอามาแบบให้มันพักให้หั้นนะแม่หนึ่งมันบ่พักแล้วมาให้แม่หนึ่งพักให้ลูกไก่ตัวนี้โมโมนี่ตัวนี้นี่เลี้ยงไก่แพเลี้ยงบาดได้ก็สิบปลายโตแต่เหาะสิบโตสิบสองโตพู้นแพมันเลี้ยงลูกมันได้ลูกมันโตโมโมนี่ค่ะก็ออกค่ะก็บ่ออกมา ตัวนั้นหาได้เจ็ดโตซ้ำแม่ตัวนี้แม่ตัวนี้อยู่ในคอกแต่ว่าเฮ้ย
อ่า แม่ตัวไหน
นี่ตัวนี้อยู่ในคอกแม่
ตัวไหนอยู่ในบ่อ
นี่นะแม่ที่ทักอันนี้นี่ เออบ่แม่นแม่ตัวนี้เอาออกมาแต่นั่นน่ะ
เออแม่ลูกส่วนสองโตของมันอยู่นั่น
เออ ข้อยเป็นคนปรุงมันออกมาเองข้อยก็เป็นบ้าแล้ว ลืม นี่เนาะ มันย่านไก่ ตัวผู้ตัวผู้ มันละลายหนึ่ง ห้องเลยอยู่ไกลน้อยตัวนี้นี่ ก็ อยู่พุ่นเนาะ กำลังหมู่เอาให้แม่มันเลี้ยงเองเบิดเพราะว่าเอามาทะนุถนอมคือเห็นนั่นแหละเอามาใส่นั้นไว้ครับ เรียบร้อยตายเบิด เลยป้าให้มันเลี้ยงเองมันเบิดเลย แม่มันตุ่มเอา เรียบร้อย มันมาครบแล้วบ่ ได้ไก่ไก่หาหกสิบตัวลงแล้วไก่ค่ะนี่ เอาบอกเขาแล้วเป็ดนี่ นี่ เป็ดตัวเขาซื้อนี่ พักใหญ่หนึ่งทุกคน นี่ เป็ดตัวเขาซื้อหันทำเขาซื้อมาตัวคือตัวนี้หน่อยสำนักได้หาโตนี่ คือเขาบอกให้ฟังค่ะ เหลือซ้ำนี่แหละ เหลือสี่โตเนาะค่ะมีแต่โตใหญ่นี่โตผูพร้อม โตผูบ่ได้นี่ เนาะ มีตัวแม่ตัวเดียวมากัดตัวหนึ่ง เอาห้ามให้กินเลยหัวอาหารเบิด อย่าให้ออกเลย
สีสี
อืม สิได้กินเลยทุกคนเลย นี่ตัวนี้ค่ะตัวแม่ มันก็ใหญ่ใบอยู่แล้วเก็บเป็ดสองเดือนปลาย น้ำนี่ปิดบ่คักบ่
โอ้ย
ฟ้าลมลมบรรยากาศ
ไป
ลมแห้งแห้ง อ๋อนี่ท้องฟ้า มื้อนี้ก็พาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ ตามเคย เป็นตาแพงเป็ดที่มันเบาใหม่ อืม
มันยังมาเสือเดี๋ยวนี้ฮะ
ถ้าก็เอาออกมาแต่อันบอนบ่ถ้าก็โป้งออกมาลอยน้ำเลย บ่ให้เพิ่นลอยตัวใหญ่มื้อนั้นมันโดยเพิ่นว่า ต้มๆเพราะว่าตายซะเพราะว่า เนาะ นั่งเผาแล้วก็จับใส่แก๊สไว้ยามกลางคืนทุกคนเลยเพราะว่าคันบ่จับแล้วมันหนาวมันสะบั้นแล้วมันตาย ให้ความอบอุ่นมันเนาะมันบ่มีแม่มันหุ้มหั้นนะ ตัวใหญ่ๆนี่ ก็ได้จับใส่แก๊สเนาะตัวใดมันมีแม่มันเลี้ยงแล้วเราก็ บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้จับใส่แก๊สอันนี้มันบ่มีแม่มันเลี้ยงเราต้องได้จับใส่แก๊ส ไว้เนาะ เกลือเข้าไปเพื่อหัวอาหารหัวอาหารหมูเนาะเบิดแล้วอาหารก็ นี่ค่ะ นี่ก็เป็ดน้อยก็ต้องได้จับใส่แก๊สไว้ จนให้มันใหญ่ ถ้าพวกนั้นแหละก็ จั่งบ่ได้จับเนาะทุกคน ตัวนั้นเราบ่ได้จับ ตัวใหญ่ เพราะมันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่ให้มันเลี้ยงบ่ทันกันเลี้ยงบ่สม่ำเสมอกันหั้นนะ มันออกมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยมันก็เลยบ่สม่ำเสมอ แล้วเราเอาไข่แม่นั้นมาฟักปนกันเพราะว่าแม่มันบ่ฟักให้เราต้องเราเสียดายไข่หั้นนะ แล้วก็ไก่น้อยยำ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  อยู่นี่มีแต่เสียงเป็ดเสียงไก่ มันฮ้องนี่เกลือแล้วก็ยังฮ้องอยู่ เนียงอะเต็มเบิดคอหะฮ้องจักความหมายว่าฮ้องเฮ็ดอิหยัง เรียกร้องความสนใจนะแก อืม ไก่ผูนะทุกคน นั่นดิ มันก็ไปกับแม่มันเห็นบ่แม่มันพาไปหากินแม่มันพาลูกแต่เด็กๆคนใดไก่แม่ตัวนี้ แม่ตัวนี้รู้จักความไดมันพาลูกมันลุกแต่เด็กๆพู้น พาลูกมันลุกแต่เด็กๆพู้นไปหาเขี่ยหากินพู้นในป่าพู้น มันรู้จักความแท้ไก่ตัวนี้ค่ะแม่ดาวตัวนี้ค่ะ มันพาลูกมันเลาะลงหลุมพู้นแล้วมันก็เลาะขึ้นมาเทิง เห็นบ่ลูกมันจึงหมู่ อันนี้คือกันแม่ก็พาไปหากินแต่เช้าพู้นฮ้องอยู่นี่เนาะ หากแต่ว่า มันก็คูณอยู่ไก่แม่ดำนี่แต่ว่ามันออกลูกมาได้บ่หลายเลี้ยงมาแต่ละเทื่อก็ได้บ่หลาย แม่ไก่แม่ตัวนี้หั้น เบาะแต่ละเทื่อก็ได้บ่หลายได้สี่ห้าโตหกโตจั่งซี้ไป บ่ได้หลายคือหมู่ ไข่เป็ดหั้นเน่าถิ้มบักหลายๆหนึ่งในคอกค่ะ
มันต้ม
เอาว่าบ่กินไข่เน่า
เออกินต้มบ่หนาวต้มกินได้กิน
เห็นบ่ มันเน่าเบิดหั้นแหละมันดำมันจะมีกลิ่นเบิดแหละ เขาไปเบิ่งค่ะ ตัวในเคาะสั่นเทิงค่ะ ป้ายามแลงบรรยากาศลมๆ ธรรมชาติบ้านเราเองเนาะทุกคนบ่ได้ไปไส นี่ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสิวขึ้นพู้เต็มเบิดหน้าแล้วก็หน้าก็แหลมจ่อยเนาะกินข้าวบ่ได้เนาะในช่วงบ่สำบายค่ะ กินบ่ได้แล้วจ่อยมาเลยทุกคนแล้วก็เป็นมาเลยเห็นบ่ นี่อันนี้ก็จ่อยเบิดนี่ปกติเป็นคนที่บ่ได้จ่อยจุดนั้นก็บ่ได้จ่อยขนาดนี้หั้นนะ มานี่จ่อยลงแฮงลงฮอด เจ็ดแปดโลพู้นทุกคนเอ้ย จ่อยแฮงเนาะ นี่ ลงแฮง เนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องบีเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ตัวเองตุ้ยๆขึ้นหั้นนะคือเก่าหั้นนะทุกคนแต่ว่ามันยังบ่คือเก่าเลยนะ มันหาก็กินยังได้หั้นนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย